สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยนำน้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวชาตรีคือเก่าบ่าวลาวคนเดิมหาสิ่งที่นิสัยคนลาวส่วนใหญ่มักสิเป็นแบบนี้เนาะทุกคน แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวชาตรีนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวชาตรีเฮ็ดคลิปอีกต่อๆไปนะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะทุกคนบ่าวชาตรีดีใจแฮงที่เห็นยอดไลค์ยอดวิวของเจ้าของเนาะถึงสิน้อยแต่ก็ภูมิใจเนาะทุกคน ขอบใจอีหลีทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนกดติดตามให้บ่าวชาตรีเนี่ยเด้อทุกคนหนึ่งเนาะทุกคนการเข้าวัดทำบุญหรือว่าลงตักบาตรในยามวันศีลหรือว่าวันพระนะทุกคนก็ส่วนใหญ่แล้วเนาะนิสัยคนลาวมักลงตักบาตรในวันศีลหรือว่าเป็นวันพระวันพระใหญ่เนาะทุกคนยกตัวอย่างเนาะทุกคนว่าจะเป็นออกพรรษาบ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวถึงอ่าคนเฒ่าคนแก่เนาะก็สิลงตักบาตรโดยเฉพาะอยู่บ้านบ่าวชาตรีนี่ก็สิเห็นทุกเพศทุกวัยเลยเนาะลงทำบุญในวันพระเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกเนาะสำหรับคนลาวมักลงใส่บาตรเนาะทุกคนสองคนลาวมักม่วนเนาะทุกคนอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าอยู่ไสก็อาจสิมีเนาะแต่ว่าอยู่ลาวส่วนใหญ่แล้ว ถ้าคนใดไปเที่ยวประเทศลาวสิเห็นสิ่งนี้เนาะทุกคนก็คือการตำจอกหรือว่าชนแก้วนั่นคือการทักทายในวงเหล้าวงเบียร์สำหรับนิสัยของคนลาวมักจะเป็นแนวนั้นเนาะทุกคนสามนิสัยคนลาวบ่มักกินข้าวนอกบ้านเนาะทุกคนวิถีชีวิตแบบนี้มันมีมาแต่แบบยาวนานเลยเนาะทุกคนก็เป็นสิ่งที่แบบว่า ติดเป็นนิสัยของคนลาวเลยเนาะแต่ก็มีส่วนใหญ่ที่แบบออกไปกินข้าวนอกบ้านในสมัยปัจจุบันนี้ ในทุกๆวันนี้ก็มีแต่ว่าส่วนน้อยเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นคนลาวบ่ค่อยนิยมออกไปกินข้าวนอกบ้านถ้าว่าออกไปเล่นไปเที่ยวออกไปกินแบบว่าอ่าเขาเอิ้นว่าเลาะซิมอาหารจิบจับอิหยังประมาณเนี้ยก็สิมีก็สิเห็นสัดส่วนใหญ่ก็สิก็สิประมาณนี้แต่ว่าออกไปกินข้าวนอกบ้านแบบว่าแล้วแลงเลยอิหยังประมาณนี้นะส่วนใหญ่คนลาวบ่นิยมกินแบบนั้น คนลาวนิยมกินข้าวอยู่ในเรือนเจ้าของเพราะว่ามันสะดวกสบาย มีหยังก็เฮ็ดกินอยู่ในครอบครัวอิหยังประมาณนี้นะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วคนลาวมักกินข้าวอยู่ในเรือนเจ้าของสี่คนลาวบ่มักคนเว้าดัง หรือว่าบ่มักคนใส่เสียงดังเนาะทุกคน ยกเว้นในสถานที่ใส่เสียงเนาะทุกคนบ่ว่าสิเป็นงานดองหรือว่างานแต่งงานบุญแล้วก็เป็นบาร์เธคสถานที่แบบตืดๆกันอิหยังประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าในสถานที่แบบธรรมดาธรรมดาเลยเนาะยกตัวอย่างบ่าวชาตรีเคยไปเที่ยวอยู่วัดพระแก้วแถวสนามหลวงนะทุกคนบ่าวชาตรีก็บ่ได้รังเกียจหรืออิหยังดอกเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วบ่าวชาตรีเห็นคนจีนมักสิเว้าดังว่าแบบใส่เสียงดังอิหยังประมาณนี้นะแล้วก็เฮ็ดให้คนที่ว่าอยู่รอบข้างหันไปเบิ่งว่า ประมาณว่าอีหยังว่าคือแบบคือต้องเว้าดังแต่คือเว้ายังบ่ให้เกียรติสถานที่เลยเว้าแบบบ่ได้สนใจคนอื่นว่าเขาสิแบบว่าอยากฟังนำบ่เขาแบบว่าหนวกหูบ่อิหยังประมาณนี้นี่แหละมันเป็นแบบว่าสิ่งที่คนลาวเขาคิดว่าเขาคิดเป็นแนวนั้นนะทุกคนเขาคิดว่าแบบนั้นเขาคิดเป็นประเภทแบบนั้นเนาะทุกคนอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิสัยคนลาวเขาบ่มักอ่าคนที่เว้าเสียงดังหรือว่าเว้าเป็นหมู่คณะหรือว่าโว้โว้ในสถานที่บ่ควรใส่เสียงเนาะทุกคนห้าคนลาวมักนักท่องเที่ยวไทยหรือว่ามักคนไทยเนาะทุกคนอ่าถ้าที่เปรียบเทียบแล้วเนาะทุกคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งไทยปัจจุบันนี่คนไทยหลายกว่าชาติอื่นๆเนาะทุกคนที่เขาไปเที่ยวในประเทศลาวเนาะทุกคนแต่ก็จังได๋ก็อยากขอเรียกร้องกับหน่วยงานหรือว่ากับคนลาวทุกคนในการทำมาหากินอย่าเอาเปรียบกันและก็อย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวคนไทยเพราะว่าเพิ่นนำเงินเข้ามาช่วยเหลือประเทศเราในการที่มาโดยอ่าการท่องเที่ยวเนาะทุกคนการเข้ามาเที่ยวในประเทศก็เป็นการสร้างรายรับสร้างรายได้สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนต่างๆว่าง่ายๆก็มันก็เป็นห่วงโซ่ที่แบบว่าสามารถทำเงินให้ในประเทศได้นะทุกคนนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาเปรียบกันนะทุกคนก็ซอยกันอิหยังพอพอซอยใดก็ซอยกันไปนะทุกคนคนไทยส่วนใหญ่แล้วสิได้ยินคำว่าคนลาวเขาบ่มักคนไทยดอกเขาไปมักคนเวียดนามอ่าเขาเป็นอ้ายเป็นน้องกันกับเวียดนามซึ่งบ่าวชาตรีอยากอธิบายให้ทุกคนรู้ว่าในความคิดจิตใจลึกๆสำหรับคนลาวแท้ๆเนาะทุกคนเขาบ่ได้คิดคือคนไทยสิคิดว่าคนลาวไปฮักแพงหรือว่าไปอ่าอ่าฮักแพงเวียดนามหลายกว่าอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนแต่นั่นมันเพียงเป็นการที่แบบว่าทางผู้ใหญ่หรือว่าทางอ่าเกี่ยวกับประเทศเนาะทุกคนที่แบบว่าเขาแบบว่าลงทุนกันหรือว่าเป็นพันธมิตรกันมาก่อนอิหยังซี้นะทุกคนนั่นก็เป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้คนไทยบางส่วนที่คิดว่าคนลาวไปฮักแพงคนเวียดหลายเกินไปหรือว่าฮักแพงแบบจนเกินหน้าเกินตาอิหยังประมาณนี้แท้จริงแล้วคนลาวแท้ๆเขาบ่ได้คิดแบบนั้นอันนี้ก็บ่าวชาตรีอยากมาเว้าความรู้สึกจากใจเจ้าของเลยนะทุกคนเออแท้จริงแล้วคนลาวเขาก็บ่ได้คิดขนาดนั้นถามว่าก็ฮักแพงบ่ก็ฮักแพงคือกันเนาะทุกคนแต่สำหรับบ่าวชาตรีแล้วก็ฮักแพงทางฝั่งไทยหลายกว่าเนาะทุกคนก็สิระดับแบบว่าเก้าสิบห้าถึงกับห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะทุกคนเก้าสิบห้าที่มาฝั่งไทยเนาะทุกคนห้าเปอร์เซ็นต์ทางเวียดนามเพราะว่าหยังถึงบ่าวชาตรีที่แบบว่าเป็นคนลาวเว้าภาษาไทยก็รู้เรื่องและก็ภาษาเวียดนามบ่าวชาตรีก็บ่เป็นเลยนะทุกคนนั่นบ่าวชาตรีก็บ่ได้มีเชื้อสายทางเวียดนามแล้วก็บ่ได้มีเชื้อสายทางประเทศไทยเนาะทุกคนแต่ มีจิตใจและก็มีประเพณีคล้ายๆกัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ประเทศไทยกับประเทศลาวคล้ายกัน แบบเกือบสิร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็บ่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ค่อนข้างจะคือกันเนาะในวัฒนธรรมการใช้ชีวิตเนาะทุกคน โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานของประเทศไทยเนาะทุกคนก็ส่ำเป็นคนลาวเลยแหละ แล้วก็เพิ่นก็ใจดีคือกันแบบคนลาวเราเลยนะทุกคนบ่าวชาตรีอยากบอกว่า สำหรับคนไทยบางกลุ่มเนาะที่คิดว่าบ่าวซาอ่าคนลาว เอ่อบ่ได้ฮักคนไทยเนาะอันนี้ฮะ ให้ทุกคนคิดใหม่เนาะทุกคน เพราะว่าคนลาวทุกคน บ่ได้มีความคิดแบบนั้นเบิดทุกคนสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็จบไว้ส่ำนี้นะทุกคนถ้าหากว่าคลิปนี้เกิดประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวชาตรีเนี่ยเด้อทุกคน เพื่อสิได้นำเอาสิ่งดีๆมาให้ทุกคนได้รับรู้และก็สิได้เอา อ่าข้อมูลที่แบบว่า อาจจะเกิดประโยชน์ในการไปท่องเที่ยวหรือว่าในการไปเล่นอยู่ประเทศลาวเนาะทุกคน เพื่อสิได้เกิดประโยชน์แก่คนที่จะไปเที่ยวเนาะทุกคนก็อย่าลืมไปเที่ยวประเทศลาวหลายๆเด้อทุกคน ประเทศลาวอาจสิบ่มีความเจริญอิหยังเนาะแต่ว่าอาจสิมีความคลาสสิกคลาสสิกที่แบบว่ามีความแบบโบราณโบราณแบบเก่าๆแบบ ถ้าเทียบจากไทยแล้วก็ย้อนหลังประมาณสิบหรือยี่สิบปีข้างหลังเนาะทุกคนที่ประเทศไทยผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่าคนรุ่นใหม่ที่ว่าอยู่ประเทศไทยที่ว่ายังบ่เคยเห็นประเทศลาวนะทุกคนก็อยากเชิญชวนให้ไปเที่ยวประเทศลาวนะทุกคน ถึงในข่าวอาจสิมีมุมดีหรือมุมบ่ดีก็ มัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอเนาะทุกคนอ่ะ ในการที่เราไปเราก็ ระวังตัวเองเราอยู่แล้ว นักท่องเที่ยวประเทศใดก็ตามแต่ที่จะไปเที่ยวประเทศนั้นๆเขาก็ต้องศึกษาก่อนแล้วก็เขาก็ต้องมีการระวังตัวเองเป็นดีที่สุดเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีขอลาไปก่อน ในคลิปนี้นะทุกคน บ่าวชาตรีอยากบอกว่าเป็นความคิด อ่าที่ออกมา ในหัวของบ่าวชาตรีเองเนาะทุกคนบ่มีการพาดพิงใดๆแล้วก็บ่ได้มีการแบบว่า อ่าสร้างความแตกแยกสร้างความเกลียดชังให้แก่ประเทศใดๆเนาะทุกคนบ่าวชาตรีเพียงอยากจะนำเสนอในสิ่งที่บ่าวชาตรีคิดแล้วก็ในความคิดของบ่าวชาตรีเองทุกคน แล้วก็บ่ได้เป็นการที่แบบว่าสร้างความแบ่งแยกอิหยังใดๆทั้งสิ้น ไปละทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวชาตรีนำเด้อบ๊ายบาย